อ่าเรามาดูนะครับว่าป๊อปคอร์นนะครับ มันจะพองออกมาแตกตัวยังไงนะฮะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊สเนาะ มันจะมีน้ำมันอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็เจอความร้อนก็จะเกิดการระเหยอย่างรวดเร็ว แล้วทำให้ปริมาตรของป๊อปคอร์นนะฮะขยายตัวแล้วก็แตกออกมานะครับ อ่าอันนี้ก็อยู่ที่ร้านที่คลองถมนะฮะ นานไหมครับกว่ามันจะแตกออกมา สองนาที อุณหภูมิเท่าไหร่คะนี่อ่านะครับ เดี๋ยวรออีกสักนาทีกว่าๆนะครับ ก็จะดูว่ามันแตกออกมายังไงนะ
สามจานร้อยค่ะสามจานร้อยค่ะเลือกได้รวมได้เลยจ้า
อันนี้อยู่ถนนคนเดินเอ้ยถนนเอ่อคลองถมหนองคายนะครับ อ่า อ้าวมันแกว่งแล้วนะฮะ ข้างในนี้ก็จะมีเนย มีน้ำตาล แล้วก็มีเมล็ดข้าวโพดนะฮะป๊อปคอร์นอ่าวัตถุดิบอยู่ข้างหลังอ่าเริ่มเริ่มได้ยินเสียงแล้วอ่าได้ยินเสียงเลยนะครับ ร้อนมากตอนนี้ นี่ไงฮะ ออกมาแล้ว อ่าโห เยอะมากเลยนะครับ เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊สเนาะ อ่า เรียบร้อยนะครับ หนึ่งถังผ่านไปนะฮะ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมป๊อปคอร์นจึงแตกแล้วขยายตัวนะครับ โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ